ตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าชายชุดดำมือยิงคนนี้เป็นตำรวจนะ
ค่ะ
เวลารู้เป็นตำรวจนี่ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ สิบตำรวจโทจิรายุทธเนี่ยนะครับใส่ชุดดำวิ่งเข้ามายิงสามเม็ดด้วยกันนัดแรก นะฮะไปถากเข้าที่แขนน่ะแต่ทำให้ผู้ตายเนี่ยล้มลงก่อนนะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอีกสองนัดนะครับคุณผู้ชมอันนั้นแหละคือการจ่อยิงเข้าไปที่หัว จบเลยครับ
ค่ะ
เสียชีวิตเลยนะครับเนี่ยนะฮะรถที่จอดอยู่บริเวณนั้นสัญญาณการขโมยเนี่ยส่งเสียงดังอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นครับคนร้ายก็ขึ้นรถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่ในคนนี้ครับ ไปแล้วครับหนีออกไปอย่างรวดเร็วมุ่งหน้าไปยังถนนใหญ่หน้าตลาดเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณตลาดที่วงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับ มีคนสามารถใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพรถเก๋งคันนี้เอาไว้ได้ บริเวณด้านหลังตลาดภูมิชนกอยู่ที่ตำบลเขานิเวศอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ หลังจากเกิดนี่นี่ถ่ายภาพเอาไว้ได้เป็นรถเก๋งคันนี้ เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็ไปเจอร่างของคุณธนวัฒน์พนักงานรับส่งพัสดุบริษัทเอกชนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับสภาพก็คือสวมกางเกงขายาวเสื้อแจ็คเก็ตของบริษัทอยู่ ยังนอนเนี่ยโดนเข้าไปที่หัวสองนัดนอนเสียชีวิตอยู่นะฮะ แล้วจังหวะหนึ่งที่มันบีบหัวใจก็คือเมียของผู้ตายเนี่ยเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ เห็นผัวตัวเองกลายเป็นศพแบบนี้กรีดร้องด้วยความตกใจนะฮะไปดูครับ โอ้โห สงสารเธอจริงๆเลยนะครับ
ใช่
ถึงแม้ว่าจะเป็นร่างและวิญญาณของผัวแต่ขอหนูกอดเขาหน่อยเนี่ยเธอกรี๊ดแบบตกใจมากนะครับ และนอกจากเมียแล้วเนี่ยยังมีคุณแม่ของผู้ตายนี่นี่นี่อุ้มหลานวัยสิบเดือนก็คือน่าจะเป็นลูกของผู้ตายนั่นแหละ
โอ้ย
มาจุดนี้ด้วยนะครับโอ้โหสลดใจจริงๆใช่ครับ
ตัวกำพร้าพ่อ
มีพยานเล่าแบบนี้ว่าก่อนจะมีการยิงเนี่ย
น้องได้ยินเสียงเหตุการณ์ไหม
เห็นนายธนวัฒน์ไปต่อยกับผู้ชายคนหนึ่ง
เกิดเกิดอะไรขึ้น
เคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างกันนะคาดว่าเป็นเรื่องแบบปมหึงหวงเนี่ยแหละ แล้วผู้ชายคนนั้นก็เลยชักปืนยิงใส่เลยครับ ทีนี้หลังจากเมียของผู้ตายเนี่ย พอจะตั้งสติเราไปพูดคุยกันเขาก็ยอมรับตรงไปตรงมาแบบนี้ฮะ บอกสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องความสัมพันธ์ ชู้สาวผัวเธอเคยไปมีสัมพันธ์กับผู้จัดการบริษัทนะฮะที่ผัวเธอทำงานอยู่ แต่ก่อนหน้านี้คือเรื่องมันแดงมาแล้วเคยไปเคลียร์กันมาแล้วครับ นะฮะก็มีเธอมีผัวเธอ แล้วก็มีผู้จัดการสาวแต่นายตำรวจซึ่งเป็นผัวผู้จัดการเนี่ย ไม่ได้ไปด้วยไม่ได้ไปเคลียร์ด้วย ก็ให้เลิกแล้วต่อกันคือเคลียร์แล้วก็คิดว่าจะจบนะฮะขอให้ต่างคนต่างอยู่แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์วันนี้ขึ้นครับ
คือบอลกับตัวเอกผู้จัดการเนี่ยมันก็มีเคยคุยกันแต่ว่าก็คือมันจบไปแล้ว อืม จบกันไปแล้วแต่ว่าแค่ก็คือ แต่กับตัวพวกของมันเนี้ยไม่เคยคุยนะแต่ว่าที่เคยคุยก็คือมีน้องมีน้องก้อนแล้วก็มีที่ตัว โอเคอ่า ก็คือจบก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานแต่ว่า คือมันก็แค่คุยมันไม่ได้อะไร
คุยในเรื่องสู่สาว
เขาคุยคืออ่า
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแต่มันก็จบไปแล้วแต่เหตุการณ์มันเนี้ยไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้ไง
คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่นี่ชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับติดตามหาตัวคนร้ายซึ่งก็คือสิบตำรวจโทจิรายุทธนะครับเป็นผู้บังคับหมู่ตชดสี่สิบเอ็ดด้วย
ค่ะ
แล้วก็ขับรถที่หนีหายไปเนี่ยไปพร้อมเมียด้วยนะ
อืม
ก็คือผู้จัดการสาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ติดต่อกันวุ่นวายไปหมด มีการประสานว่าเดี๋ยวจะเข้ามอบตัววันนี้
ใช่ค่ะ ล่าสุดมีความคืบหน้าทีมข่าวใหญ่เราตามนะคะ
ครับ
เมื่อ เก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ที่สภ.เมืองนระนองนะคะ ทางสิบตำรวจโทจิรายุทธผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยค่ะ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา เห็นบอกว่าตำรวจสอบปากคำทั้งคืนเลย มีเพื่อนเข้าเยี่ยมแล้วก็คอยส่งข้าวส่งน้ำให้กับผู้ต้องหา ทีนี้สอบถามนะคะ ทราบเบื้องต้นก็คือทำไมเขาถึงก่อเหตุเขาบอกว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ตัวเขาค่ะ ไปออกสนามไปประจำฐานน้ำทุ่นชายแดน ด้านอำเภอกระบุรีติดกับแม่น้ำกระบุรี ซึ่งมันเป็นชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมา ที่ผ่านมาเวลาตัวเองทำงาน มักจะเก็บหอมรอมริบเพื่อสร้างครอบครัวกับภรรยาค่ะ
ครับ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ จนมาทราบข่าวภายหลังว่าเมียตัวเองไปมีสัมพันธ์สวาทกับทางผู้ตาย
อืม
จนไปพบความจริงเข้าเรื่องนี้แหละค่ะทำให้เขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้สิ้นคิดไปนิดนึงก็เลยก่อเหตุครั้งนี้
คืออารมณ์แบบเลือดขึ้นหน้าใช่ไหมไม่มีสติยั้งคิดแล้วอะ
ใช่ใช่ประมาณนั้น ค่ะแล้วทีนี้ถามว่าหลังก่อเหตุไปไหนเขาขับรถเก๋งหลบหนีไปที่บ้านพักในค่ายตชดสี่หนึ่งห้านะคะอำเภอเมืองระนองแล้วก็รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบว่าเพิ่งไปยิงคนตายมา
อืม
แล้วก็ขอเข้ามอบตัวพร้อมกับอาวุธปืนประจำกายที่ใช้ก่อเหตุนะคะหลังจากนั้นผู้บังคับบัญชาค่ะ ก็คือพลตำรวจตรีเชิดพงษ์ชิวปรีชานะคะผู้การจังหวัดระนองค่ะท่านก็ได้รับการประสานว่าทางผู้ก่อเหตุสิบตำรวจโทรายนี้จะมอบตัวสุดท้ายก็ รับสารภาพในที่สุดแบบนี้แล้วก็คาดว่าภายในวันนี้จะถูกนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดระนองทันทีค่ะ
ก็ก็ต้องก็ให้ความยืนยันว่าก็คือเราก็ว่าว่าไปตามพยานหลักฐานนะครับ ก็เป็นตำรวจทำทำผิดก็ต้องก็ต้องถูกดำเนินคดีอยู่แล้วยังยังไงก็แล้วแต่เราก็ยึดยึดพยานยึดการกระทำเป็นเป็นเป็นหลักนะครับ แล้วก็พยานหลักฐานก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ
เขาก็สารภาพตลอด
ใช่ครับพยานหลักฐานครบถ้วนนะ
แล้วเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยโทษหนักกว่าชาวบ้านด้วยนะ
ค่ะ
เบื้องต้นเจอไปสามข้อหาก่อนนะครับฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองพกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะนะครับ
อืม